แป๊บนึงเบียร์พี่ถ่ายได้ก่อน สวัสดีครับ ร้าน B_racing เจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้มีรถคุณลุงเอารถมาซ่อมครับ
เนี่ยสวัสดียายแจ๋วเนี่ยยายแจ๋ว
รถคุณลุงบีไปเรียกคุยกันตรงนู้นเลยรถคุณลุงเอารถมาซ่อม ถามว่าทำไมต้องถ่ายแบบนี้ให้ดูกันยังไง ก็เพื่อนๆดูเอาครับ AF 25 Special Edition ครับ ตรงรุ่นครับตรงรุ่นโรงงานครับดูกระบอกโช้คได้ครับ สติกเกอร์แบบนี้มันไม่มีของปลอมครับ ล้อยังเดิมอยู่เลยครับคือพูดง่ายว่าแม่งเดิมทั้งคันเลย ลุงเขาเอารถมาซ่อมสตาร์ทไม่ติดจอดไว้นานกดไม่ลงครับประมาณนั้นอ่าฮะ เนี่ยครับ Special Edition เครื่องข้อใหญ่ครับเป็น AF 25ครับ สีขาวซับน้ำเงินสภาพแบบนี้เราฟื้นฟูได้อยู่แล้วครับผมเลยถามลุงว่าถ้าลุงจะซ่อม 4-5 พันลุงขายผมเลยดีกว่าไหม <laughs> ขายไหมครับลุงลุงก็บอกไม่ขายครับเขาบอกเก็บไว้ขี่ก่อน คันนี้ขี่มา10 ปีนะครับลุงเขาบอกได้มาแล้วก็ มีชำรุดอยู่หลายจุดครับแต่คือพูดง่ายว่าด้วยสภาพอ่ะมันยังฟื้นฟูได้ไง คือขับสภาพนี้มันก็ไม่ขี้เหร่เพราะว่าชุดซับเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ใช่ไหมครับมันซีดใช่ไหม แต่พอเราฟื้นฟูไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยมันคือซับสีเดียวกันครับน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมให้ดูช้าๆเนี่ย มันคือสีเดียวกัน แต่แค่ว่าอันนี้มันฟื้นฟูแล้วครับผมมีวิธีทำครับมีวิธีทำ
โอเคโอเคโอเค
ไม่บอกว่าทำยังไงอ่าฮะประมาณนั้นอาการของคุณลุงก็คือ ออโต้จอดนานครับ autolube รั่วลงไปในแข้งเยอะๆผมคิดค่าแรง 1,000 บาทเนื่องจากเป็นค่าล้างรถทั้งคันนะครับแล้วก็รื้อตูดรื้ออะไรรื้อเครื่องทั้งคันว่ากันเถอะเหมือนผ่าประกอบเครื่องอะแต่ก็ไม่ได้ถอดข้อเหวี่ยงให้เพราะเนี่ยครับ เมื่อกี้ถอดหัวเทียนสตาร์ทให้ลุงเขาดู เยิ้มไปหมดเลยเนี่ยพื้นเปียกเลย ประมาณนี้ครับนี่คืออาการสตาร์ทคันเร่งคันสตาร์ทแข็ง บางคนคิดว่าคันสตาร์ทเสียหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยไดหมุนไม่ไปนู่นนี่นั่นไม่ใช่ครับกำลังอัดมันเยอะเกินครับ autolube มันเต็มแข้ง ก็ล้างทำความสะอาดไปครับประมาณนั้น ส่วนพยายามติดต่อลุงแล้วพี่ต้าเมื่อกี้ขอซื้อลุงเท่าไหร่นะ 4,000 นะจะโอนเลยนะ ลุงบอกไม่ได้นะไม่ได้แดกกูนะ ลุงบอกว่าไอ้สัตว์กูก็รู้ไอ้ <laughs> ไม่ได้ครับคือเขาอาจจะเป็นมีความหมาย มีคุณค่าทางจิตใจมากกว่า 4,000 บาทครับ ประมาณนั้นครับเนี่ยแล้วก็ เดิมจริงๆสติกเกอร์แต่รายงานก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจัดการให้
แจ้งก่อนตั้งก่อน มันเปิดไม่ออก
โอ้ย ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้ครับ มีอะไรไหมไม่มีอ่ะมีอะไรชื่นชมอ่ะคืออยากได้อ่ะ ให้ดูเหรอ เนี่ยก็จะมีออกมาเป็น พอแล้วพี่ต้า เดี๋ยวกูโดนเรื่องโลกสวยอีกเหี้ยหกลงพื้นอีกน้ำมัน ประมาณนั้นนะ ใคร โลกสวยจะเข้ามาดูนะเดี๋ยวหาว่าผมทำพื้นเลอะอีก เดี๋ยวผมล้างครับผมล้าง ผมล้างได้ช่วงนี้ต้องไลฟ์สดพูดพอนิดนึงเดี๋ยวกู พูดไม่พอเดี๋ยวกูก็โดนด่าอีก ประมาณนี้ฮะ ไม่เป็นไรฮะแต่ผมก็รับได้ครับลุงขายผมไหม 4,000 ผมอยากได้มากเลยคันนี้ผมบอกไว้เลยแม่ตรงรุ่นหน้ากากร้าวก็รับได้ครับรับได้โอ้โหลุงบอกไม่ขายทุกอย่างครับก็ทำอะไรไม่ได้ซ่อมมาต่อไปครับ คันนี้ผมเล็งมาตั้งแต่3 ปีที่แล้วครับคันนี้อยู่ในซอยครับรถลุงในซอย โอเคไม่มีอะไรแค่บอกว่า AF25 ตรงรุ่นหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ ตรงรุ่นยันโชกอ่ะลุงนึกภาพดูแล้วกันเห็นไหม หายากครับหายากที่มันเป็นสภาพแบบนี้มาเลยส่วนมากที่เจอกันคือเขาเปลี่ยนโช้คกันหมดแล้วเปลี่ยนโช้คล้อเป็นล้อหมงล้อแม็กหมดแล้วอันนี้มันเป็นโช้คเดิมเลยสติกเกอร์ตรงรุ่นเลยเห็นไหมสีเดียวกับรถเลยประมาณนี้ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชม